ชาติของเรา ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ เป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเลือด เอาเนื้อ เอาเนื้อ เอาชีวิต เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญมาแลกไว้ และความลำบากยากเข็ญแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ตามกันต่อกับเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราสรุปตลอดทั้งวันเลยกับ 12 ธันวาคมครับซึ่งก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเกี่ยวกับกองทัพภาคที่ 1 ที่ล่าสุดนั้นมีการถล่มคลังแสงคลังอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรเป็นที่เรียบร้อยครับตรงข้ามกับบ้านหนองจานพร้อมกับกองทัพภาคที่ 2 นั้นเตรียมที่จะรุกคืบยึดเนิน 500 หลังจากที่เราล้างบางเนิน 677 แบบสะเด็ดน้ำออกไปแล้วงานนี้เขมรไม่แตกก็ยับเลยครับกับพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องติดตามกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะไล่เรียงตั้งแต่กองทัพภาคที่ 1 เพราะมีอัปเดตออกมาล่าสุดแล้วนะครับหลังจากตลอดทั้งวันเลยมีปฏิบัติการแบบเงียบไม่ได้มีการอัปเดตเรื่องราวใดๆมาเลยแต่ว่าล่าสุดกองทัพภาคที่1เนี่ยออกมารายงานอย่างเป็นทางการนะครับกับวันที่ 12 ธันวาคมโดยปฏิบัติการสำคัญเลยครับที่ออกมาชี้แจงก็คือพื้นที่ที่เราสามารถยึดครองเอาไว้ได้แล้วเนี่ยได้แก่บ้านหนองยาแก้วครับอำเภอโคกสูงโดยเราก็มีการวางกำลังตั้งรับแนวอ้างสิทธิ์นะครับซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังพยายามต่อต้านด้วยการระดมยิงใส่ฝ่ายไทยเราด้วย BM21 ปืนใหญ่และก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงมีโดรนทิ้งระเบิดเป็นครั้งแรกด้วยที่กองทัพภาคที่ 1 โดรนซึ่งถือว่าปรากฏแบบไม่เคยเห็นมาก่อนในพื้นที่เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเขมรตั้งธงแล้วว่าจะเก็บตรงไหนไว้นะครับเพราะว่าเรารุกคืบแบบยึดหมดหน้าตักส่วนอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดพื้นที่นะครับก็มีบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและก็พื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับได้ต่อต้านด้วยการระดมยิงต่อฝ่ายเราทั้งอาวุธ BM21 ปืนใหญ่และก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องเลยประกอบกับจุดบ้านหนองจานกับบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยานั้นเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะครับเราก็เลยมีความยากลำบากในการปฏิบัติการแต่ฝ่ายเราเนี่ยสามารถทำลายคลังเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์บริเวณบ้านจกเจยครับตรงกับบ้านหนองจานนะซึ่งจุดนี้แหละครับที่มีคลิปออกมาจากทางฝั่งของเขมรที่มีถ่ายไว้เลยควันดำเนี่ยลอยทะลุฟ้าแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นเขมรนะครับเข้าไปดูบริเวณใกล้ๆก็มีเสียงระเบิดเสียงปืนเอ่ยดังป้งปังป้งปังกันอยู่ตรงนั้นกองกำลังสุรนารีครับหรือว่ากองทัพภาคที่1เนี่ยมาเงียบๆแต่ว่าฟาดเรียบเอาทุกพื้นที่เลยถล่มคลังอาวุธได้เนี่ยมันก็เป็นการได้เปรียบของฝ่ายเราชัดเจนแล้วยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมากับกองทัพภาคที่1ครับก็คือยังมีพื้นที่วางกำลังคุ้มครองและก็ตึงกำลังอยู่ก็เป็นโซนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศครับและก็ พื้นที่บ้านเขาดินอำเภอคลองหาด โดยจุดบ้านคลองลึกอยู่บริเวณจุดผ่านแดนเลยนะครับฝ่ายไทยเราก็มีการเตรียมเปิดด่าน เพื่อรับคนไทยจากฝั่งปอยเปตกลับเข้ามาในประเทศ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับเขมรอยู่แต่เขมรก็ไม่ได้มีการตอบรับในการปล่อยตัวของคนไทยเราในปอยเปตวันที่ 2 แล้วนะครับตอนนี้เหมือนเขมรก็จะเอาโล่มนุษย์มาเป็นตัวประกันหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องรอดูผลการเจรจากัน บวกกับรถถังของเราครับที่84 ออฟลอตเอ็มนะครับก็ได้มีการยิงถล่มอาคารศุลกากรบึงตะกวนและก็บ่อนคาสิโน อยู่ในบริเวณจังหวัดบันเตยเมนเจยของกัมพูชานะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านตาพญาจังหวัดสระแก้ว หลังจากทหารเขมรนั้นใช้อาคารดังกล่าวเป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหารและก็บินโดรนกำลังพลซุ่มยิง เพื่อทำร้ายและก็คุกคามไทยเราแบบนี้ นี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาของโซนกองทัพภาคที่ 1 ครับจัดหนักจัดเต็มเหลือเกิน ก็เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าบ้านคลองแผงกับบ้านหนองจานเราจะสามารถยึดคืนได้ไหมเพราะจุดนี้น่าจะเป็นหนึ่งจุดนะที่ยังระอุดุเดือดเช่นเดียวกับกองทัพภาคที่2นะครับเพราะเริ่มมีโดรนทิ้งระเบิดเนี่ยเข้ามาในบริเวณพื้นที่แล้ว ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับกองกำลังสุรนารีของไทยเราด้วยนะครับเอาล่ะมาตามกันต่ออีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นโซนกองทัพภาคที่ 2 กันบ้าง อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันเลยนะครับเราก็สามารถปฏิบัติการยึดช่องอานม้ายอดเนิน 677 ได้สำเร็จ ซึ่งก็มีหลายหน่วยเลยครับทั้งกรมรบพิเศษป่าหวายหน่วยซีลชก90 หรือว่าปฏิบัติการพิเศษหลายต่อหลายหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่S16 ช่วยกันแบบสามัคคีกันมากหลังจากเราใช้เวลา 5 วันยึดช่องอานม้ากับเนิน 677 ได้สำเร็จ 100% ซึ่งทัพภาค 2 เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการตัดถนนสายความมั่นคงไว้รอแล้ว บริเวณใกล้กับเนิน 677 ที่สูงที่สุดของช่องอานม้า ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับบริเวณเนินนี้ถูกยึดครองโดยเขมรมานานนับ 10 ปี ตั้งแต่ปี 54 เลยครับที่เกิดสงคราม ฝ่ายเราก็ยังไม่สามารถเข้าตียึดได้ ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเราหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นเนิน 500 ที่อยู่ตรงข้ามกับเนิน 677 โดยยังคงมีฐานของเขมรอยู่ 3 ฐานเลยนะครับตั้งอยู่ปลายเนินฝั่งตะวันออกตรงรีสอร์ทร้างใกล้กับคาสิโน โดยก่อนหน้านี้ในห้วงที่ปะทะกันรอบแรกครับฐานไทยเราก็ได้ทำถนนเข้าไปยึดยอดเนิน 500 และก็สร้างถนนต่อจนเกือบชนฐานของเขมรไปแล้ว โดยถ้าเกิดสามารถยึดเนิน 500 เอาไว้ได้นะครับก็จะทำให้เขมรนั้นที่รักษาแนวขุดคูเลตคูสนามเพราะกลางตลาดช่องอานม้าก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน โดยก็ต้องมาเอาใจช่วยกันต่อกับทหารไทยเราครับยึดเนิน 500 และเตะเขมรลงภูไปให้หมดไปอยู่ที่ต่ำครับจะมาขึ้นเนินอยู่ที่สูงกับไทยเราไม่ได้ ก็ขอให้ทุกนายเนี่ยปลอดภัยปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วง อย่างเช่นเนิน 677 บริเวณช่องอานม้า ตอนนี้เราสามารถคุมได้ 3 เนินแล้วนะครับเนิน 600 เนิน 677 และก็เนิน 527 ก็กุมความได้เปรียบกับพื้นที่ได้เป็นอย่างดี หลังจากนี้ก็ยังเหลือปากทางช่องอานม้านะครับเราต้องไล่เขมรออกไปเพื่อคุมเบ็ดเสร็จ 100% 1000% ได้เลยแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันยังไม่ได้เงียบนะครับถึงแม้ว่าเขมรจะแบบตกภูถอยไปกับเนิน677แต่ก็ยังมีการยิงระดมเข้ามาเหมือนกันโดยฝ่ายเราก็ยังยิงต่อต้านเพื่อสถาปนาพื้นที่เอาไว้ได้ไปไว้วางใจเขมรไม่ได้เลยนะครับว่าจะวางอาวุธหรือไม่เนี่ยยังไงเขมรก็ไม่วางส่วนจุดอื่นๆที่เราสามารถยึดได้เพิ่มเติมครับอันนี้ก็เป็นรองโฆษกกองทัพบกออกมาเปิดเผยนะสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่2ตอนนี้นะครับเราสามารถควบคุมทั้งพื้นที่ซัมแต่ช่องจอมช่องเปรอและก็ช่องระยีได้เรียบร้อยโดยช่องเปรอกับช่องระยีเนี่ยอยู่ฝั่งทางตะวันตกของช่องจอมโดยก่อนหน้านี้นะครับช่องเปรอก็เป็นครอบครัวทหารเขมรนะที่แอบเข้ามาปลูกมะม่วงแก้วจำนวนหลายร้อยไร่เลยเป็นดินแดนของเราแต่ว่าเขมรมาปลูกซึ่งตอนนี้เราก็ยึดได้ส่วนช่องระยีนะครับทหารเขมรก็เข้ามาลุกล้ำทำการเกษตรและมีการสร้างฐานอาหารในบริเวณพื้นที่นั้นด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถตีแตกและยึดได้สำเร็จกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นบริเวณปราสาทตาควายที่ต้องบอกเลยว่าพี่น้องชาวไทยเราเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะเหมือนเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเลยที่เขมรยังยึดครองตัวปราสาทเอาไว้อยู่และก็เนิน350เอาไว้อยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางรองโฆษกกองทัพบกออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถเข้ายึดได้เนี่ยแต่ไทยเราครับสามารถทำลายโจมตีฐานทหารโดยรอบปราสาทเป็นจำนวนมากของเขมรเลยแต่ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ยากลำบากเนี่ยทำให้ฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยังคงพยายามปฏิบัติภารกิจเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้อยู่นะครับก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องไทยเราในแนวหน้าด้วยโดยเฉพาะปราสาทตาควายเนี่ยถือว่าเป็นสมรภูมิที่ยากมากๆนะครับผ่านมา5วันเรายังไม่รุกยึดพื้นที่ได้เลยก็ตอนนี้ทำลายฐานบริเวณโดยรอบเสร็จสับเนี่ยก็น่าจะแตกไปหลายฐานเหมือนกันอย่างที่ผมบอกเลยครับการสู้รบมันดุเดือดเพราะว่าฝ่ายเขมรวันนี้ครับมีการยิงปืนใหญ่จรวด BM21 แล้วก็โดนติดระเบิดเนี่ยโจมตีฝ่ายเราตลอดทั้งวันเลยโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านกรวดนะครับก็ยิงแบบ BM21 เนี่ยบอมใส่หนักมากแต่ล่าสุดในช่วงเย็นของวันนี้ครับ F16 ก็ขึ้นไปบอมขึ้นไปทิ้งไข่ฐาน BM21 ของเขมรแล้วในบ้านกรวดนะครับเพราะว่าบอมเราอยู่ฝ่ายเดียวเลยเราตอบโต้ไปก็ยังไม่หยุดจนหนึ่งขั้นต้องถึงมือกับ F16 ของไทยเรายึดน่านฟ้าเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการสรุปตลอดทั้งวันของฝั่งไทยเราครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่1หรือกองทัพภาคที่2แต่ว่าโซนจังหวัดตราดเนี่ยต้องยอมรับว่าอัปเดตออกมาน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีอะไรหลุดออกมาเลยแต่ว่าถึงอย่างไรเนี่ยเอาใจช่วยกันเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะมาปิดท้ายกับอีกเรื่องราวนึงก่อนจะจบคลิปนะครับคือมีการสื่อสารออกมาจากทางฝั่งกองทัพไทยบอกว่าต้องสังเกต5พฤติกรรมครับที่อาจเข้าข่ายสายลับของฝั่งเขมรก็คือ1ลอบถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอครับที่ตั้งหน่วยทหารจุดยุทธศาสตร์เส้นทางลำเลียงเสบียงหรือว่าอาวุธข้อที่2ก็คือสอดส่องการเคลื่อนย้ายกำลังพลข้อที่3ก็คือทำกิจกรรมผิดปกติซ้ำๆอย่างเช่นถ่ายภาพในพื้นที่เดิมบ่อยครั้งหรือว่าเข้าใกล้พื้นที่ปฏิบัติการโดยไม่มีเหตุผลนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ การเข้าออกพื้นที่หวงห้ามโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต และอีกข้อหนึ่งก็คือครอบครองอุปกรณ์ต้องสงสัยอย่างเช่น กล้องซูมระยะไกลแผนที่ละเอียด หรือว่าอุปกรณ์ระบุตำแหน่ง GPS ที่อาจใช้ติดตามข้อมูลลับของฝั่งไทยเรา ถ้าหากพบเจอเนี่ยก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเป็นสายลับของเขมรอย่างแน่นอนถ้าเกิดมี 5 ข้อนี้ คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดัง โดยเริ่มต้นเพียง 49 ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด แบบที่ว่าครบจบในที่เดียว และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ชาติของเรา ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ เป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราทุกวันนี้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้เพราะบรรพบุรุษของเรา เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเลือด เอาเนื้อ เอาเนื้อ เอาชีวิต เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญมาแลกไว้ และความลำบากยากเข็ญมาแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่น้องคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยล้วนไม้ รักสมัคร คิด ไทยรักสงบ แต่ลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครรังเกียจ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ เพื่อประเทศไทยทเวชัยชโย